ครับทุกคนตอนนี้ผมขึ้นบนรถแล้วนะครับโอ้โห ก็เจาะ ฮัลโหล ฮัลโหล อยากขึ้นเองดีกว่าเพราะว่าผมว่าถ้าคนที่ไม่รู้เส้นทางผมอันตรายมากนะครับ
คือแบบนี้ผมไม่ขายตัวกี่บาทก็ไม่ขายเพราะว่า2 ปี
มีครั้งหนึ่งใช่ไหม
ปีนี้ครั้งหนึ่งผมเอา
สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bear Fuxkrorn Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ในเอ่ยใครรู้มั่งเนี่ย ที่ไหนเอ่ย นี่คือสะพานข้ามทะเลสาบฮาลาบาลานะครับซึ่ง ทางไปเบตงนะครับซึ่งทริปนี้เป็นทริปไปเบตงนะครับไปดูทะเลหมอกที่เบตงนะครับแล้วก็ ผ่านทางนี้ก็เลยแวะมาเข้ามา ชมก่อนนะครับทีนี้แล้วคนเยอะมากนะครับนี่ตอนเย็นแล้วช่วงนี้เวลาก็เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนเวลาก็6 โมงกว่าๆแล้วนะครับ6 โมงเย็นกว่าๆคนก็ยังเต็มอยู่เลยนะครับผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับคนเยอะมากนะครับ นี่ โอ้ดวงอาทิตย์กำลังจะตกนะครับสวยมากนะครับ มันจะตกเลยตกแล้วแหละ <laughs> นี่นะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวแวะถ่ายรูปตรงนี้ก่อน นี่นะครับ โอเคแล้วเจอกันที่เบตงนะครับ ครับ คือ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาเบตงนะครับแล้วก็ผมเห็นทุก ริมทางเยอะมากนะครับคนหาอะไรกันผมก็เลยจอดมาขอสัมภาษณ์พี่ชายคนนี้นะครับพี่ชายอะไรนะครับ
วุฒิไกรครับผมวุฒิไกรครับผม
วุฒิไกร ที่นี่เป็นเบตงแล้วใช่ไหมครับ
ครับเบตงนี่เข้าสู่เบตงแล้วครับผม
อ๋อนี่พี่คือหาอะไรแล้วก็ทำอะไรนี่ผมไม่รู้
ครับ คือเราหาไอ้ถ้าเป็นนั่นก็คือพวกจักรจันทร์นะ
จักรจั่นใช่ไหมครับ
จักรจันทร์ เราจะเอาตัวมาให้ดูมันเป็นตัว เดี๋ยวเราขอ
มีตัวไหมครับให้ดู
ให้ดูดีกว่าเนาะ
สักหน่อย โอ้
จะว่า ทุก2 ปีจะเป็นอาหารโปรดของ ชาวไทยชาวจีนเชื้อชาติจีนด้วยจะเป็นตัวแบบนี้
โอ้เสียงดังเลยนะครับเอามาใกล้ๆมาถ่ายดู
จะเป็นตัวแบบนี้ เป็นตัวแบบนี้
ตัวใหญ่นะครับ
ตัวใหญ่จะเป็นตัวแบบนี้
แล้ว นี่พี่ไปขายใช่ไหมครับ
มันมีที่มีคนที่รับซื้อ
อ๋อแล้วขายยังไงพี่เนี่ย
ที่ไปตรงมี ตัวหนึ่ง2 บาท
ตัวละ2 บาท
2 บาทเลยครับผมตัวอย่างเงี้ยตัวแบบเนี้ย
คือเขาจับไปกินใช่ไหมครับ
2 บาทเลย จับไปกิน มุสลิมเราก็จับไป ขาย
ใช่ผมก็เห็นมีที่ใส่ผ้าคลุมมาหาก็มี
ใช่ อันนี้เขาไม่กินครับผมไม่กิน
แต่ว่าเขาจับไปขายใช่ไหมครับอ๋อ
จะไปขายครับผม
โอเค
คือแบบนี้ผมไม่ขายตัวกี่บาทก็ไม่ขายเพราะว่า2 ปี
มีครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
ปีนี้ครั้งหนึ่งผมเอาไปกิน
อ๋อพี่หาไปกินเองใช่ไหมครับอ๋อ
ครับเอาไปกักไว้ตู้เย็นกินได้หลายเดือนจะไม่เน่า
อ๋อ อ๋อแล้วทำยังไงกินนี่ทำยังไงครับ
เราเด็ดพวกนี้มันออกใช่ไหมเอาปีกพวกนี้ออกเอาพวกนี้ออก
อ่า
แล้วก็ทอดใส่รสดีอย่างเงี้ยใส่รสดีแล้วก็ อยากให้กินนานๆเราเอาไปตากแดดไว้หน่อยนึงสัก2-3 แดด
อ๋อ
ตากแดดเนี่ยตากแดดเนี่ย แล้วก็มาใส่ตู้เย็นไว้
อ๋อโอเคครับผม
คล้ายๆแบบทุเรียนกวนนะ
อ๋อ
คล้ายกัน
อร่อยใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่มุสลิมไม่รู้ว่าทานได้ไหม
น่าจะไม่ได้บ้างไป
อ๋อครับ
ครับ
ตอนนั้นพี่พูดอะไรเกี่ยวกับเบตงให้สักหน่อยครับ
เบตงเหรอ
ครับผม
เบตงนี่เป็นเมืองที่ดีนะ
อ่า
เศรษฐกิจก็ดี ก็แบบเนี้ยเมืองดอกไม้เมืองหนาวแบบเนี้ยที่ท่องเที่ยวก็อาจจะเป็นบ่อน้ำร้อนมั่งวงพีระมิดมั่งสกายวอล์กมั่งเนี้ย
อ่า อืม
คน เชื้อชาติหลายศาสนาคือมุสลิมมั่งไทยพุทธมั่ง
อืมอืม
จีนมั่งมาลายู จีน อะไรไอ้พวกพม่าเมียนมาเงี้ยมาอยู่นี่หมดเลยคือ
อื มครับเดี๋ยวนี้ก็เจริญแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ที่เที่ยวก็เยอะใช่ไหมครับ
เจริญครับเจริญครับผม ครับที่เที่ยวก็เยอะ
ครับผม ก็ คงจะสัมภาษณ์แค่นี้ก็ขอบคุณ
ครับ
ครับผมเพื่อนๆมากนะครับครับผมครับขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับผม เอาไปสักตัวไหมครับ
ครับทุกคนตอนนี้ผมขึ้นบนรถแล้วนะครับโอ้โห จอดรถด้านล่างแล้วก็มีแบบ เขาพารถมารับขึ้นมานะครับ
ตอนแรกผมก็จะพารถมาเองครับ
ซึ่ง <laughs> ไอ คนขับรถนี่กวนตีนมาก เดี๋ยวดูหน้าพลขับนะครับ ยิ้มหน่อยโอ้ย ดูทางนะครับโอ้โห กว่าจะถึง นี่ครับกูตาโกโรซากุยาโต ทางขึ้นนะครับโอ้โห กดเจาะบิ เอาไปกิโลไปกี่กิโลไปนี่ไป
ระยะทางทั้งหมด2 โล 4
2 โล 4
แต่ว่าเราจะใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับโดยประมาณ
ครึ่งชั่วโมงโดยประมาณ
เราตั้งเวลาไว้สูงๆไปก่อนบางทีมันก็แค่20 นาที
อ๋อ
รู้สึกว่าบอก5 นาที
ขณะนี้เวลา สามทุ่มครึ่ง นะครับซึ่งผมเพิ่งมาถึงนะครับไปแวะ ในตัวเมืองเบตงก่อนเมื่อกี้นะครับ ดูเส้นทางโอ้
Itu beko betul mai sampai tadi lupa lagi dah.
ว้าว
Kena tu dah.
ถ้าคนอื่นจะมานี่สนใจนี่
สามารถติดต่อทางเพจได้เลย
เพจชื่อ
เพจลานหมอกแคมปิ้งนะ
ฮะ
ลานหมอก
เพจลานหมอก
เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับว่า
ลานหมอก
ชื่อเพจให้นะครับโอเค ว้าว
Bagi siapa dah tu
<laughs> ก็เจาะฮัลโหล ฮัลโหล ว้าว ดูเส้นทางนะครับ อู้ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่มาเบตงนะ ครั้งแรก
Kocok biar pak.
ว้าว
นี่เป็นทางน่าจะเป็นทางหินด้วยนะครับ
เดี๋
หินใหญ่
ยวเอาไม้ไปด้วย
มาชาตาด้วย
นั่นไง เดี๋ยวเอาโทรศัพท์พูดเลยเอาไม้มา บอกเลย
เนี่ยครับ นี่คือที่เราไม่ให้พารถขึ้นมาเองครับ เพราะมันเราไม่รู้จังหวะไง เพราะมันอันตราย ขนาดรถเราเองยังขึ้นไม่ <laughs> ค่อยรอด นี่ครับระยะทางนะครับคือ
แต่ว่าดูสถานที่มันลึกมากเนี่ย
ใช่ครับ เราต้องขับขึ้นอ้อมภูเขา
เครื่องตามมันกี่ชั่วโมงเอง
ยังไง
เนี่ยขึ้นจากเนี่ย
ขึ้น จากนี้ขึ้นจากที่จอดขึ้นไประยะเวลา ระยะทาง2 โล 4นี่ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงโดยประมาณ
เมื่อกี้แบร์บอกแล้ว โอ้ลู ว้าว หวังว่าขึ้นข้างบนนี่คงจะสวยนะ
โอเค
<laughs> เดี๋ยวขึ้นมาแบบทางแบบนี้เดี๋ยวขึ้นไปนี่ อย่าทำให้ผิดหวังนะ
เดี๋ยวต้องลุ้นกัน
ลุ้นไปด้วยกัน
ลุ้นไปด้วยกัน
ถ้าไม่พอใจอะไรยังไงก็ลงเองได้เลย พรุ่งนี้เราก็มาลุ้นด้วยกันว่าจะเห็นหมอกหรือเปล่า
สวยสวย ยากจริงเลย
อีกประมาณ800 เมตร
ดูสองข้างทางนะมืดมากนะครับ แล้วไม่เคยมีคนขึ้นมาเวลานี้ไหม
มีครับ
มีนะปกติใช่ไหมเบ
ใช่ครับ
นึกว่าเรามาดึกแล้วเพราะว่านี่ สามทุ่มครึ่งแล้ว
ก็เราเวลานี้แหละเข้ามากัน
แล้วดึกกว่านี้มีไหมเบ
มี
ถึงแล้วเหรอ
แต่ว่าเขาจะแจ้ง
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังเหรอ
ยังเลย
แต่ว่าเขาจะแจ้งเวลาให้เราทราบว่า
จะมาตอนไหนใช่ไหม
ใช่คือเขาจะบอกเลยว่าแบร์อยู่ตรงนี้แล้วอาจจะเข้าเมืองสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยคือเราจะกะเวลาถูกคือเวลาของเราเดี๋ยวเราจะเคลียร์งานของเราให้เสร็จปุ๊บพอใกล้ถึงเวลาเราก็จะลงไปรับอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ ดูข้างทางครับน่ากลัวมาก ผมว่าถ้า มีรถมาเองผมว่าอยากขึ้นเองดีกว่า
แต่ว่าเมื่อกี้อยากขึ้นเอง
อยากขึ้นเองดีกว่าเพราะว่า ผมว่าถ้าคนที่ไม่รู้เส้นทางผมอันตรายมากนะครับ อันตรายแต่ว่านี่แบร์ก็นะขึ้นทุกวันนะแบร์นะ
ก็วันนี้วันแรก
เอาจริง
ลุ้นไปด้วยกันนี่แหละ นี่เราก็ใกล้ถึงยอดเขาแล้วนะครับ
ไปแล้ว
ฝั่งขวามือที่เราเห็นอยู่อ่ะมันจะเห็นฝั่งมาเลแล้วก็ฝั่งประเทศไทย
โอ้มืดเดี๋ยว ค่อยถ่าย ลงพวกนี้ดีกว่าจะได้เห็นนะ
ไม่ลุ้นว่าน่าจะสวยนะ
แบร์นุไฟที่เห็นอยู่ไกลๆสุดน่ะเป็นมาเลนะฝั่งนู้น
มาเลไหมด้านหลังเราใช่ไหม
ใช่สี่ห้าดวงไฟที่เห็นอยู่เยอะๆเป็นเมืองเบตง
อ๋อนี่อะไรนี่กระท่อมอะไรนี่
ทอม
กระท่อม ชาวบ้านใช่ไหมมากรีดยางอ่ะ
ปั๊มปั๊ม ปั๊ม ปั๊มจะระเบิด
อ๋อจะระบบ
อ่า
จะรับปักใจ
สารพัด
ใครที่มาช้าก็เราก็จะให้พักตรงนั้นน่ะ
อ๋อจริงอ่ะไม่พูดจริงหรือพูดเล่นนะ
ไม่ในช่วงเทศกาลใช่ไหม
<laughs> ไม่
ว้าว
นี่เราก็มาถึงที่พักนะครับที่พัก
ไม่ที่พักนี้มันจะมีคนละครึ่งไหม
ไม่มีคนละครึ่ง
มีคนละทางใช่ไหม
โอ
เออ้
ถึงแล้วเนี่ย
อยู่นะบ้านโตแบบไหน
ที่พักเราจะมีอาคารละหมาดด้วยนะครับ
กะละมัด
ที่อาคารสีฟ้าเนี่ยเป็นอาคารละหมาด
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
ครับ
อ๋อนี่อาคารละหมาด
มาละ
ข้างหลังอาคารสีฟ้านี่จะเป็นห้องน้ำ
มาละสองอ่ะ
แล้ว
โอ้โหสวยงามเลย ดู ชื่อ
ไฟที่เห็นเยอะๆเป็นเมืองเบตงไกล
มันเป็นตรงอ่ะ
ไกลสุด4-5 ดวงก็เป็นไอ้นั้น มาเลแล้วก็ไฟที่เห็นอยู่ไกลสุดเนี่ยฝั่งเนี้ยจะเป็นสนามบินเบตง
อ๋อ
ไปตรง
พอเวลาเครื่องขึ้นเครื่องลงก็จะผ่านหน้ารีสอร์ทเรานี่แหละ
โอเค เดี๋ยวลงถึงแล้วถึงแล้ว ไปตาม ถึงแล้ว
ถึงสักทีนะครับ และแล้วการผจญภัยของเราก็ได้สิ้นสุดลง <laughs> โอ้ไม่ใช่นะครับ ก็นี่นะครับบรรยากาศของลานหมอกนะครับลานหมอกแคมปิ้งนะครับ ก็ โดยรวมนี่ผมชอบนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ลองเข้าไปสัมผัสกับมันจริงๆครับ แต่ก็พอมาถึงแล้วสัมผัสแรกนะครับคือถูกใจมากนะครับ บรรยากาศ สวยงามจริงๆครับน่าอยู่นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศรอบๆของ ลานหมอกแคมปิ้งนะครับ นี่นะครับจะเป็นเต็นท์ที่พวกผมจะใช้นอนกันคืนนี้นะครับ ก็เต็นท์ก็จะประมาณนี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 590 บาทต่อเต็นท์นะครับ อยู่ได้ 2 คนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเต็นท์นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ มีอะไรบ้างนอนแบบไหนนะครับ ในเต็นท์เนี่ยว่าจะนอนสบายหรือเปล่า หนาวไหมหรือร้อน <laughs> โหข้างในเต็นท์จะมีหมอนนะครับ มีผ้าห่มแล้วก็มีผ้านวมครับอ๋อก็โอเคอยู่นะครับ ผมว่าน่าจะนอนสบายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศจากข้างบนนะครับ จากตรงที่ผมนอนเนี่ยออกมองออกไปรอบๆนะครับ มองไปข้างล่างนะครับ อันนี้จะเป็นรถที่พวกผมนั่งขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ นี่แล้วก็ข้างหลังพวกผมนี่ก็จะมีแบบที่นอนของคนอื่นนะครับ นอนอยู่นะครับ แล้วก็ข้างล่างเท่านั้นจะเป็นที่ละหมาดนะครับ ที่สีฟ้านั้นที่ละหมาดนะครับ แล้วก็ ข้างหน้าผมนี่นะครับ จะเป็นโดมนะครับ รู้สึกว่าจะ1,000นะครับ รู้สึกว่าจะ1,000ต่อคืนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ว้านี่นะครับทุกคนถึงเวลาปิ้งย่างนะครับ ก็เมื่อกี้ลงไปเอาของข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นทริปแรกที่มีเพื่อนร่วมทริปนะครับ มา
ปกติไปกับเมีย
ปกติแค่ <laughs> 2 คน นี่เปมะกำลังไอ ก่อไฟอยู่นะครับ
Sana dia mak lah gapo.
ซื้อไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับอันนี้มาซื้อที่ตลาดบางนางสตาร์นะครับไม่ทันได้ซื้ออะไรเลยมีแต่ลูกชิ้นอะไรพวกนี้นะครับปลากระโปะ
นี่หน่อยค่ะมันนี่หน่อย
นี่ไฟลุกแล้วไฟลุกแล้ว
Nanti
เราจะได้กินแล้วนะ ครับ
tengok mak ya sak dah orang nak live pula.
ไอ้บนนี้ไอ้ตัวนั้นก็มีนะครับไอ้ตัวที่เขาหากันข้างล่างนะครับในเมื่อกี้ผมเห็นเดี๋ยวดู เนาะ ไหนอ๋อนี่เดี๋ยวผมดูนี่ตัวอะไรไม่รู้เนี่ยผมจับให้ดูนะครับ <coughs> กัดไม่หวา มันส่งเสียงนะครับ นี่ครับ มันส่งเสียงดังครับดังวังอยู่กะ ทำไมวะ มีเยอะมากนะครับคือไอ้เมื่อกี้ผมเขา ที่ผมไปสัมภาษณ์ลุงพี่คนเมื่อกี้นะครับเขาว่า มีแค่2 ปีละครั้งนะครับที่ไอ้ตัวนี้มันจะมาแล้วก็เขาว่าถ้าจะให้ดีนะครับต้องมาช่วง6 โมงเย็น ถึงประมาณ2 ทุ่มประมาณนี้นะครับคือช่วงนั้นคนจะเยอะนะครับคน คือช่วงนั้นคนเขาแย่งกันเลยนะครับแต่ที่ผมผ่านมาเมื่อกี้คนไม่ค่อยมีนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่ถ้าช่วง เย็นๆอ่ะช่วงมักริบนี่ครับคนจะเต็มเลยนะครับก็แย่งกันบนถนนเลยนะครับเยอะมากนะครับนี่ แต่ไม่ใช่จิ้งหรีดนะครับผมนึกว่าจิ้งหรีด เขาเรียกว่าตัวอะไรนะครับ2 ปีมีครั้งหนึ่งนะครับ ก็ผมมาก็ตรงเวลาพอดีนะครับ <laughs> นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมา เสียงมันดังมากนะครับไม่ใช่จิ้งหรีดนะครับ ตอนแรกคิดว่าจิ้งหรีดนะครับ แต่ตัวอะไรไม่รู้บินได้ไหม ว้ามันไม่บินนะครับ ว้า นี่ปิ้งแล้วนะปิ้งเนี่ยapaปิ้งย่างเลย ย่างแล้วนะครับย่างแล้วไปมะย่างแล้ว ฮะ เดี๋ยวนะก็รู้ว่าไอ้พวกหมู นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้ ห้องครัวนะครับห้องครัวเนี่ยคือ เขาเอาอะไรได้หมดเลยมีน้ำแข็งให้ด้วยนะครับคือพวกผมมาเนี่ย4 คน200 บาทนะครับ ถ้าเกิด2 คน150นะครับแต่พวกผมมา4 คน คือ3 คนขึ้นไปเขาว่า200 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูห้องครัวนะครับ นี่ห้องครัวเราสามารถเอาไปได้เลยนะครับ โอเค นี่ห้องครัว มีน้ำแข็งบริการด้วยเอาเขาเปิดไฟแล้ว นี่นะครับ มีน้ำแข็ง ตรงนี้ก็ นี่ห้องครัวนะครับนี่ห้องครัว ว้าว นี่ของทั้งหมดเอาได้เลยเอาไปใช้ได้เลยนะครับ อ๋อ นี่ของทุกอย่างที่นี่เราสามารถเอาไปได้เลยนะนี่ผมมาต้มน้ำนะครับ มีแก๊สด้วยเอ้า ที่ตัวเดือดอ่ะ เดือดแล้วอ๋อโอเคโอเค แก๊สอ่ะโอ้ยนี่ เสียดายไม่ซื้อไก่ซื้อ ปลาหมึกซื้อกุ้งไม่ทันได้ซื้อนะครับโอเค ไม่มีเวลาเดี๋ยวรอบหน้ารอบนี้ เอาแค่นี้ก่อน เอาเท่าที่ได้
ครับทุกคนครับตอนนี้ผมเข้ามาในเต็นท์แล้วนะครับก็กำลังจะนอนนะครับ พูดดังไม่ได้ครับเพราะว่าเขานอนกันหมดแล้วกลัวจะไปรบกวนเขานะครับ <laughs> ลานหมอกแคมปิ้งนี่นะครับก็ ที่อยู่ของเขานะก็คือจะอยู่ที่หมู่ 4นะครับอยู่ที่ตำบลอาโนะเมรอนะครับ ตาโนะเมรอ <laughs> อ่านผิดแล้ว อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งบรรยากาศนี่ผมว่าน่าอยู่มากนะครับคือผมก็ไม่เคย ไปที่อื่นนะครับ ของเบตงนะครับก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับแต่ก็ ถูกใจมากนะครับซึ่ง อันนี้เพื่อนผมพามานะครับผมก็ไม่ได้อะไรเขาก็พามาเลยตรงนี้นะครับแล้วก็ ซึ่งถ้าใครอยากมานะครับก็นั่นแหละ ตาม เพจแล้วก็เบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ข้างต้นนะครับ ตอนต้นคลิปครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมนอนก่อน แล้วเจอกันพรุ่งนี้ ตี 5นะครับ ตื่นไปดูทะเลหมอกกันนะครับก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับว่า จะมีหมอกให้เราดูหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคบ๊ายบายคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าว้าว